นี่ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่แปลงของ
นี่มีน้ำยางออก
ยางนิดเดียวเอง
ท่านทวีผลชูนะครับแปลงนี้เมื่อปีที่แล้วเราได้มาทำการรักษาหน้ายางตายนะต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับคือเปลือกมันจะแตกแล้วก็เน่าหมดเลยนะ ปีนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนนะท่านลองสุทิน
ยางไหลนิดเดียวเอง
ครับ
ลองดูท่านลองดูลองกรีดดูสิ ลองดูเนี่ยท่านผู้ชมครับวันนี้เราลองกรีดเป็นมีดแรกเลย หลังจากที่พักฟื้นมาหลายเดือนนะครับ ดูว่าน้ำยางจะออกไหม โอเคครับนี่ คือว่าเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่มอีกนะพี่นะ
ครับต้นนี้ออกดีอยู่
ปุ๋ยมาใส่เพิ่มนี่อันนี้ออกอยู่นี่ออกละ
แต่เสียอย่างเดียวต้นที่น่าตาย มันก็
นี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นต้นที่เปลือกแตกมากนะฮะเนี่ย
เปลือกแตกเละเลยเนี่ย
เปลือกแตกเน่าเลยนะต้นนี้นะ
และอะไร
นี่ครับเดี๋ยวปีนี้ก็ลองเปิดในยางดูนะท่านสุดเพิ่มเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่มสักกิโลหนึ่งเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ค่อยๆกรีด เป็นการกระตุ้นมันด้วยวันนี้ก็หยุดมา ปีหนึ่งแล้วมั้งใช่ไหมปีกว่าแล้วมั้ง
ปีหนึ่งครับ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะ
ตอนแรกเนี่ยเห็นเปลือกแตกแล้วหยุดเลย
หยุดเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ นี่ท่านผู้ชมครับน้ำยางเริ่มไหลครับ จากปีกว่านะท่านสุทินประมาณเกือบ2
ครับ
ปีได้ไหม
เกือบ2 ปีแล้วครับครับ
เกือบ2 ปีอะเนาะ เพราะเปลือกมันแตกหนักมากเลยครั้งที่ผมมาเจอ
เห็นเปลือกแตกปีผ่านมาก็ไม่กล้ากรีด
นี่ท่านผู้ชมครับน้ำยางไหลแล้วฮะ นี่ครับเห็นน้ำยางแล้วจากที่ไม่ได้น้ำยางมาเกือบ2 ปีครับเนี่ยน้ำยางข้นนะพี่ น้ำยางข้นนี่เนาะ หนืดเลยน้ำยาง ใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่
ความสมบูรณ์นี่ดูจากผมดูที่แรกก็ดูจากใบเนาะ
ครับครับ
ใบนี่ใบใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ใบใหญ่กว่า
ใบใหญ่กว่าครับ
ครับครับ
แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นเพิ่มขึ้นเยอะ หน้ายางก็กรีดง่าย
กรีดง่ายนิ่มอ่อนหน้ายางมันอ่อนเนาะ
อ่อน ครับ อ่อนครับ ดูไปแล้วกรีดอ่อนแล้วก็น้ำยางผมเปรียบเทียบดูจากปีที่แล้วกับปีนี้
ครับ
ระหว่างเปิดหน้าเหมือนกันในปีที่แล้วหนืด
หนืดใช่ไหม
ออกยากครับปีนี้ก็รู้สึกว่า
เอาดีขึ้นนะ
จะไหลลื่นกว่าปีที่แล้วครับ
โอเคงั้นปีนี้ผลผลิตน่าจะเพิ่มกว่าปีที่แล้วหลายเท่านะเป็น
คิดว่าจะเพิ่ม
น่าจะเป็นเท่าตัวนะพี่เนาะ
ครับ
เพราะปีที่แล้วแล้วก่อนปิดหน้ายางได้สูงสุดประมาณ43แผ่นใช่ไหมไปนี่
ครับสูงสุด
สูงสุดได้43แผ่นเนาะ
ครับ
10กว่าแผ่น
วันแรกเลยได้10 11หรือ12 แผ่นเลยครับ
11แผ่นใช่ไหม เดี๋ยวปีนี้จะลองดู
ปีนี้จะลองดู
เนี่ยน้องโชคนะครับน้องโชคก็อยู่ที่แคนดงนะ
ครับ
เดี๋ยวก็เป็นทีมงานของพีพาได้เหมือนกันเดี๋ยวมาร่วมกันทำเรื่องของยาง นี่ฮะท่านผู้ชมครับต้นนี้ก็ออกแล้วนะครับเนี่ยน้ำยางก็ไหลละ
นี่เป็นกลางวันนะถ้ากลางคืนจะออกดีกว่านี้
เนี่ย นี่เป็นกลางวันนะถ้ากลางคืนก็น่าจะไหลดีกว่านี้เนาะ
ครับ
เพราะยางพาราจะไหลดีก็เวลากลางคืนอากาศเย็นๆอากาศจะเย็น นี่ตอนนี้ก็ถือว่าฟื้นแล้วท่าน
ครับ
นายพิสุทธินก็กรีดได้เลยตอนนี้
ครับ
แต่ดูใบมันใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่าเยอะเลยใบสมบูรณ์ดีแล้วก็เขียวดีด้วยปีนี้
ครับครับ แล้วดูน้ำยางเป็นยังไงบ้างพี่สุทินเท่าที่ดูนะ
น้ำยางก็ขาวดีครับเพราะว่ามันไม่มีเชื้อไม่มีอะไรมันไม่มีน้ำดำน้ำอะไรครับ
ขาวดีนะ เปอร์เซ็นต์มันน่าจะดีนะเปอร์เซ็นต์มันน่า
เพราะว่าถ้าน้ำยางมันดำถ้าน้ำยางดำนี่คิดว่าน้ำยางจะไม่ค่อยออกเนาะอันนี้มันเป็นน้ำยางขาวขาวสะอาดครับ
จะดีกว่าทุกปีเลยมั้ย ขาวสะอาดเลยนะ
ครับ
และดูมันเหมือนแน่นนะ
ครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ยางจะดี
เปอร์เซ็นต์ยางดีครับ
แน่นแข็งปกเลย
ครับ
นี่ถ้าเป็นยางที่เปอร์เซ็นต์ไม่ดีเนี่ยจิ้มไปนี่เป็นน้ำเลย
<laughs>
อันนี้แข็ง
ครับ
นิ่มๆเลย นิ่มๆจะแข็งกว่า
จะเอาอีก2 เมตรก็ทำแผ่น
อ๋ออีก2มีการทำแผ่นแล้วเดี๋ยวผมจะได้สอบถามข้อมูลนะว่ามันได้เท่าไหร่ โอเคพี่สุทินขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ